สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องกริดรามันของโรงเรียนบ้านบึงน้ำใส ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวะฮยุมะสาวาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงซารีนามะศรีละค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิสรีเจหลงค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านบึงน้ำใสชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ขอนำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องกริดรามันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กริดรามันเป็นกริดที่มีชื่อเสียงยาวนาน เป็นที่รู้จักของผู้คนโดยทั่วไป มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้จากคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการทำกริดรามัน ท่านผู้นี้เป็นปราชญ์ชาวบ้าน คือศิษย์แห่งแผ่นดิน คือผู้ช่วยของครู ที่จะไปเรียนรู้กับพวกเรากันหรือยังคะ ตามมากันเลยค่ะ
และนี่ก็คือเส้นทางที่พวกเราจะพาทุกคนไปอย่างแหล่งเรียนรู้เรื่องกริดรามันค่ะ
เราจะใช้เวลาในการเดินทางจากโรงเรียนบ้านบึงน้ำใสไปอย่างแหล่งเรียนรู้การทำกริดรามันใช้เวลาไม่เกิน 1 นาที ตามมากันเลยค่ะ และนี่คือสถานที่ที่พวกเราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องกริดรามัน
ของดีชุมชนบ้านบึงน้ำใส ตำบลตะละหะลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
เฮ้ ตามมากันเลยค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ มา เย้
คนท่านนี้จะมาให้ความรู้กับพวกเรา ดังนั้นวันนี้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ และก็นักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋อในชุมชนบ้านฉันมันมีของดีจนขนาดว่าเอาไปทำเป็นคำขวัญของอำเภอ และที่สำคัญกริดเนี่ยมีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย จัดได้ว่าเนี่ยในจังหวัดยะลา เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยะลา นักเรียนเข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไหม ไม่เข้าใจ โอเค เป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่ในจังหวัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ถ้าพูดถึงจังหวัดยะลาเขาจะนึกถึงกริดรามัน เพราะฉะนั้นนี่คือความภาคภูมิใจของท้องถิ่นของตัวเองในเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่เดี๋ยวครูก็จะให้บุคคลท่านเนี้ย เป็นคนมาสอนแล้วก็ถ่ายทอดกับนักเรียน และที่พิเศษกว่านั้นวันนี้ให้นักเรียนได้ลงมือทำเนี่ยพวงกุญแจ อยากทำไหมคะ อันเนี้ยพวงกุญแจเนี่ย เราสามารถทำแล้วสร้างเป็นอาชีพได้ด้วยนะ ใช่ไหมคะ ใช่ เราสามารถทำแล้วเป็นอาชีพได้ด้วย เราสามารถเอาไปขายตามงานต่างๆ ออกบูธตามงานต่างๆ ถ้าฝีมือดี แชร์บอกว่าแชร์จะรับซื้อ
ورحمة الله تعالى وبركاته.
ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ คือ ที่ ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ย แล้วก็ได้รับสอนคนทั่วไป มาเรียนรู้ด้วย แล้วก็มีนักศึกษาก็มี มาเรียนรู้ แล้วก็เนี่ยพวกเรานักเรียนเนี่ย เราก็ได้รับสอนด้วย ครับ วันนี้นะฮะเป็นการโชคดีฮะที่เราได้มาเรียนรู้เรื่อง กริช กริชรามันเนี่ยก็คือ บันไดสาระ บันไดสาระก็คือช่าง
จำไว้นะบันไดสาระนี่คือใคร
บันไดสาระก็คือช่างกริชช่างหลวงสมัยโบราณนะสมัยเจ้าเมืองอะไรลักษณะนั้นนะฮะ ซึ่งทำไมเจ้าเมืองจะต้องมีกริช เพราะกริชนั้นเป็นเครื่องราชตราพงตราพันของเจ้าเมือง การที่จะเป็นเจ้าเมืองจะต้องมีกริช มาด้วยแล้วก็มีช้างเผือกอะไรสองอย่างเนี่ย เจ้าเมืองที่รามันเนี่ยถ้ามีสองอย่างเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าเมือง ถ้าไม่มีสองอย่างเนี่ยไม่มีกริชเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเมืองไม่ได้อะไรลักษณะนั้นนะเพราะว่าเป็นเครื่องราชสุรพันธ์ของเจ้าเมืองลักษณะนั้นนะ ครับ ก็ทำให้มีความสำคัญมากๆเรื่องนี้กับบ้านเรา ครับ วันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้เรื่อง กริชถ้าเราดูแล้วนะลักษณะกริชในรูปแบบลักษณะนี้นะ กริชในรูปแบบลักษณะนี้นี่ก็เรียกว่าด้าม คือตัวหัว ไอ้ตัวนี้ตัวปาก แล้วก็สามารถที่จะทำไอ้พวกลักษณะนี้เนี่ยมาเป็น ของชำรวยของชำรวยของที่ระลึกอะไรต่างๆเนี่ยที่เราทำถ้าเราทำตามตำรานี่แหละ
นักเรียนคิดว่านักเรียนทำได้ไหมคะ
เนี่ย
น่าจะทำได้เนาะ
เอาง่ายๆง่ายๆคิดว่าคงทำได้นะพวกนี้แหละ
ง่ายๆเห็นนะคะเห็นไหมคะว่าแต่ละหัวเนี่ยสวยงามต้องใช้การแกะสลัก
ไม่ยาก อืม อืม เนี่ยขั้นเราเนี่ยเรา เอาขันง่ายๆก่อน ขันง่ายๆเอาพอเป็นรูปทรงอะไรพวกนี้นะฮะครับ
เดี๋ยว
เรื่อง กระบวนการขั้นตอนในการ ทำ พวงกุญแจเนี่ย คือเราจะต้องใช้ วัสดุแล้วก็จะต้อง มีไม้
สำคัญนะคะมีไม้
ไม้แผ่นไม้นะฮะ ครับไม้เนี่ยเราไปซอยให้มันบางๆให้มันบางๆประมาณ หุนสองหุนประมาณนั้นนะเพื่อไม่ให้มันแตกหักอะไรเนี่ยบางมากนะประมาณ สองหุนเพื่อที่จะไม่ให้มัน แตกลักษณะนั้นนะแล้วก็เลื่อยง่ายเพราะบางแล้วเลื่อยง่าย พวงอันนี้เขาเรียกว่าพวง กุญแจนะพวงที่จะมาแขวน พวงกุญแจนะฮะเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้ว เราก็จะมีการ25 บาท25 บาท ขายหมดเกลี้ยงเลยพาไป100 ชิ้นเนี่ย
รุ่นพี่ปีที่แล้วอ่ะเออ
แล้วก็งานมาลายูเดย์
เคยทำแล้วก็เคยไปขาย
ของเราที่เนี่ยที่ทำที่มาลายูเดย์
สร้างรายได้กับนักเรียน
ที่มาลายูเดย์เนี่ยเราก็ขายเกลี้ยงมาเลย
เออ
คนมาเยอะ ของก็มีน้อย เราก็สามารถที่จะ ทำ พวกนี้นะขายได้ ครับ
เริ่มต้นด้วยการสร้างแบบ
เนี่ยเราเอาตรงนี้
เอาต้นแบบนะคะมาทาบ
พอเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดอะไรตรงนี้ เราก็ การที่เราจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องช่างอะไรพวกนี้ ประการแรก หนึ่งเราจะต้องคิดถึงความปลอดภัย กับชีวิตและทรัพย์สินของเรา ฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยนะ ความปลอดภัยซึ่งงานของเราเนี่ย เราใช้ อะไร วัสดุอุปกรณ์นะฮะหนึ่งเราก็จะใช้ เลื่อยจิ๊กซอว์ เลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยมีใบเล็กอย่างเดียว ซึ่ง มีความปลอดภัยสูง ในการที่เราจะซอย เลื่อย ไม้ของเราเนี่ยเป็นรูปทรงอะไรนี้ ได้ โดยที่ว่าความปลอดภัยเนี่ยมีน้อยมาก แล้วก็ใช้ได้สามารถถ้าอะไรถ้าติดขัดยังไงใบเลื่อยมันก็จะหักไปลักษณะนั้นใบเลื่อยหักมันก็ไม่มีโทษกับเราอะไรลักษณะนั้นนะฮะแล้วก็เราเลื่อยใบเลื่อยมันก็ ไม่ได้มาเข้าจมูกเข้าตาอะไรเรา แต่ใบ ที่เลื่อยมันก็จะหล่นลงมา อะไรลักษณะนั้นนะฮะ แล้วก็เวลาเราขัดเราก็ต้องระวังนะระวังไอ้ที่เลื่อยที่เราขัด ครับและพอเวลาทำเสร็จเรียบร้อยเราก็มาพ่นเลกเกอร์เราก็จะต้องพ่นอยู่ บนลมฮะลม บนลมผ่านไปเราก็พ่นมันก็จะไม่เข้าตัวเราอะไรลักษณะนั้นนะเลกเกอร์คือที่อันตรายก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะเขามี เคมี อย่าให้เข้าตาเข้าตัวเราอะไรลักษณะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอนไป เรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรนี้ เราก็จะต้อง คำนึง เป็นอันดับแรกเลยเป็นอันดับแรกเลยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
รับชมผลงานของนักเรียนกันไปแล้ว ต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องกริดรามันในครั้งนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแวมาเรียมแวระโอครูผู้สอนโรงเรียนบ้านบึงน้ำใส ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ก็พานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องของการทำกริดรามัน ซึ่งเป็นกริดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของผู้คนโดยทั่วไป ด้วยบริบทของโรงเรียนบ้านบึงน้ำใส อยู่บริเวณแหล่งทำกริดซึ่งเป็นที่รับรู้ว่า ในจังหวัดยะลา จะมีชื่อเสียงในเรื่องของกริดนะคะและโดยเฉพาะที่ตรงนี้คือตำบลตะโละลอ เป็นแหล่งการทำกริดรามัน ดังนั้นในการเรียนประวัติศาสตร์ ดิฉันจึงบูรณาการ เรื่องของท้องถิ่นเข้ามาด้วย ในเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยได้นำความเป็น อัตลักษณ์ของตำบลตะโละลอ นั่นคือเรื่องของการทำกริดมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยการพานักเรียนมาเรียนรู้ในสถานที่จริง นั่นก็คือแหล่งเรียนรู้การทำกริดรามันตำบลตะโละลออำเภอรามัน และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับการอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ และก็ทรัพยากรในเรื่องของบุคลากร มาให้ความรู้เกี่ยวกับการ ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของเรื่องของการทำการของกริดรามัน และยังมีการสอนให้นักเรียน เป็นวิชาชีพติดตัวในเรื่องของการทำพวงกุญแจเพื่อเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ กับผมนายตีพะลี อะตะบูฮะเป็นครูศิลป์ของแผ่นดินนะฮะ ครับ กับผมเป็น วิทยากร ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่นี่นะ คือกับผมทำเรื่องกริดนะฮะกริดในที่นี้หมายถึงว่ากริดรามันนะฮะ ครับ กริดรามันเนี่ย มีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนของเราที่นี่ ครับ ชุมชนของเราที่นี่เดิมนั้นนะ เขาก็ เคยทำกริดมานะฮะ เคยทำกริดมาตั้งแต่โบราณนะฮะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ เป็นวัฒนธรรม ดั้งเดิมที่เรามีอยู่ กับเมืองรามันนะครับ ครับ ปัจจุบัน เราก็มีการสืบทอด การเรียนรู้เรื่องกริดรามันเนี่ย คือสอนให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบึงน้ำใสนะ ครับ เราก็สอนเรื่องง่ายๆนะฮะอย่างเช่นว่า เด็กๆเนี่ยเขาสามารถที่จะ ทำเรื่องของชำร่วยของที่ระลึกอะไรพวกนี้ เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะเป็น พื้นฐานคือจะปูฐานไปถึงเรื่องกริดรามัน ที่เป็นพวกหิน ในระดับต่อไปนะฮะ คือ สิ่งเหล่านี้เป็นการบ่มเพาะ ความรู้ ทักษะ ของเด็กเราที่นี่นะฮะและก็ทำให้ชุมชนของเราที่นี่ก็เห็นความสำคัญ ถึง มรดก ทางวัฒนธรรมของเราดั้งเดิมนะฮะซึ่งเป็นรากเหง้าทาง วัฒนธรรม จะทำให้พวกเรานะจะได้เรียนรู้ถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมด้วยนะฮะและก็สิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะเอาทุน ทางวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย มาเป็นสินค้ามาเป็นผลิตภัณฑ์ ในเชิงพาณิชย์ในขั้นต่อไปนะฮะ ครับ เราก็ จะได้เรียนรู้ เรื่องกริดรามัน ครับทำไมจึงเรียกว่ากริดรามันนะฮะ กริด เนี่ยฮะ คือ ดั้งเดิมนั้นนะ เป็นทั้ง มหาศาสตราวุธ เป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่ และก็เป็นมหาศาสตราภรณ์เป็นอาภรณ์ที่ยิ่งใหญ่ คืออาวุธมหาศาสตราวุธก็คืออาวุธที่เจ้าเมืองเขาใช้เหน็บและก็มหาศาสตราภรณ์ก็คืออาภรณ์ที่ใหญ่ของเจ้าเมือง ก็คือ เป็นเครื่องราชกากูฏภัณฑ์ของเจ้าเมืองนะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่นของเรา โรงเรียนบ้านบึงน้ำใสเราได้มีการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยบริบทของชุมชนบ้านบึงน้ำใส ตำบลตะโละหะลอจะมีชื่อเสียงในการทำกริช มาช้านานจนเป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอก เราจึงได้ใช้ความได้เปรียบของต้นทุนทางวัฒนธรรม โดยครูปัญญา ครูศิลป์แห่งแผ่นดินเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น รวมทั้งท่านเองได้เสียสละเวลาและทรัพยากรในการสอนเด็กของเรา จากการดำเนินกิจกรรมนะคะ ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ปกครองและชุมชน นอกจากนี้เด็กๆยังได้รับรายได้จากการทำพวงกุญแจ และก็รวมไปถึงแสดงโชว์รำพื้นนัดศิลปะการต่อสู้ของชาวมาลายู เพื่อใช้ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมศูนย์แหล่งเรียนรู้กริชรามันแห่งนี้
และนี่คือเรื่องราวของการทำกริชรามัน กริชที่ไม่ได้เป็นแค่มีดธรรมดาอย่างที่ฉันเคยเข้าใจ แต่ กริชคือศาสตราวุธที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีอายุมากกว่า 200 ปี เมื่อครั้งที่ปัตตานีแบ่งเขตการปกครองออกเป็นเจ็ดหัวเมือง และรามันก็เป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมือง ความสำคัญของกริชนอกจากจะใช้ในพิธีสำคัญๆของเจ้าเมือง กริชยังเป็นเครื่องบ่งบอกฐานะทางสังคมของผู้คนในสมัยก่อนอีกด้วย ฉันรู้สึกภูมิใจกับคำขวัญของอำเภอรามันนี้ว่า ถิ่นช้างเผือกคู่บารมี สับปะรดดีเก๊ะรอ ตะโละหะลอกริชงาม ลือนามปลามังกร อนุสรณ์เมืองเก่า เพราะมีไม่กี่ที่ที่ยังคงรักษามรดกทางวัฒนธรรมได้เหมือนท้องถิ่นบ้านฉัน บ้านบึงน้ำใส ตำบลตะโละหะลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา